ความตายมีอยู่จริง ความตายมีอยู่จริงอย่างไร เหมือนเราเกิดมา ความตายกับการเกิดคือแพ็กเกจเดียวกัน เช่นเรามองใบไม้หนึ่งใบ เราเห็นใบไม้ร่วงใช่ไหมคะ และใบไม้ที่ร่วงเนี่ยมันมาตั้งแต่แรกคือใบไม้ที่มันผลิใบ และเราจะเห็นว่าในการผลิใบของใบไม้หนึ่งใบ มันมีการร่วงอยู่แล้วด้วย มันเกิดตายมันเป็นแพ็กเกจเดียวกัน แต่มนุษย์ชอบการเกิด แล้วเราก็มักจะลืมความตาย เราจึงใช้ชีวิตด้วยความประมาทมาก เวลาที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในช่วงฤดูกาลหนึ่ง ถ้ามองว่าชีวิตเป็นสิ่งที่เราได้ขอยืมมาชั่วครู่ เรามักจะหลงระเริง และปรุงแต่ง และพอเรากำลังจะตาย เรามากลัว อย่างเงี้ยเรียกว่าเราประมาท แต่ถ้าเราไม่ประมาทนะคะ เราได้ชีวิตมาพร้อมกับใบไม้ที่ผลิ และมีความตาย เราจะดูแลชีวิตของเราในระหว่างการเปลี่ยนแปลงที่จะตาย อย่างมีความไม่ประมาท อันนี้แหละค่ะ เรียกว่ากำลังขจัดความกลัว